เขาบอกว่าตู้นี้แม่น พี่สาวสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ตู้ตู้ไหนแม่นกว่าคะแม่หมอคนนี้หรือว่าแม่หมอคนนู้น
ตู้ ตู้ ตู้นี้เลยครับตู้นี้แม่นมากครับใช่ค่ะ
ตู้นี้ใช่ไหม แบบแม่นฝุดๆเลยปะ
สุดๆเลยครับแม่นสุดเลยเหมือนแบบว่าอยู่ด้วยเลยอ่ะ
<coughs> คนโสดอาจเกิดอาการตกหลุมรักใครสักคนอยู่ ฉะนั้นแล้วถ้าอยากให้รักครั้งนี้เป็นรักที่สมหวังก็ควรรีบแสดงตัวหรือทำอะไรสักอย่าง เพื่อให้เขาได้รู้ ส่วนคนที่กำลังดูใจคบหากันอยู่ ก็มีการพัฒนาความสัมพันธ์ไปในไปเรื่อยๆ อาจดูไม่หวือหวาแต่มีความสม่ำเสมอที่ดี ใครวะ คือต้อง
พี่เห็นในพี่เหรอ
เฮ้ย ใครอะเลียวเหรอทำไมตัวว้าวว้ามา
มาแป๊บเดียวเหรอพี่
ใช่เลียว พี่ดูดวงมาเขาบอกว่าให้พี่รีบแสดงตัวถ้าพี่ตกหลุมรักใครอยู่อะ
เอางั้นพี่แสดงเลยเมืองไหนเมืองนู้นอะนะ
<laughs> ไม่ใช่ ไม่ใช่
แสดงว่ามีชัวร์
ทำไมตัวเราเป็นอันเนี้ยเป็นวับว้าเป็นแบบเป็นเหมือน The Ghost อะ
ใช่เป้าทำไปเลยเห็นปกติทุกคนเลยวะ
เนี่ยเหมือน The Ghost
เสียงพี่กระตุกมาก
ไม่ไม่นะ พี่เห็นคนอื่นปกติแต่เลียวอะแปลกๆอะ
เนี่ยทำไมเสียงพี่มันกระตุกกระตุกวะนี่ก็เห็นคนอื่นปกตินะพี่
พี่ก็เห็นคนอื่นปกติเหมือนกัน ถ้าถ้าเราดูอีกรอบนึงมันจะแม่นไหมเลียว
อะไรนะพี่
ถ้าถ้าเราดูอีกรอบนึงมันจะแม่นไหม อยากดู
ทำไมมันเสียงมันเสียงพี่มันกระตุกวะ
เพราะอะไรอ่ะ
นั่นดิเนี่ยแต่เห็นคนอื่นปกติอะเนี่ยเวลาเดินก็ปกติหมด
เป็นที่พี่หรือเป็นที่เลียวน่ะ อยากดูอีกรอบอ่ะ
พอคาใจเหรอ
เลียว เลียว
ว่าไงพี่
พี่ว่าเป็นที่เลียวละ
อ่ะ
จริงไม่น่าเป็นที่พี่นะ
เสียงพี่กระตุกอ่ะ
พี่เดี๋ยวแป๊บนึงพี่ดูอีกรอบเดี๋ยวพี่อ่านให้ฟัง
พี่คนอื่นปกติหมด คนอื่นปกติหมดเลย
Knight of Wands อยู่ในช่วงที่อยากจะมุ่งมั่นกับเรื่องที่ตนเองสนใจอยู่มากกว่า ส่วนโสดแบบที่มีคนคุยอยู่ก็อาจจะขึ้นอยู่กับความพึงพอใจของตนเอง ว่าจะยอมรับในสิ่งที่เป็นตัวตนของคนที่อยู่ด้วยนั้นได้มากน้อยแค่ไหน เช่น เขาอาจจะเข้าหาเราด้วยวิธีการแบบแปลกๆ หรือตามตื้อเราทุกวัน มีเรื่องให้เซอร์ไพรส์อยู่เป็นประจำเป็นต้น ซึ่งก็ต้องค่อยๆดูและศึกษากันไป เฮ้ย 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 เฮ้ย
พี่เรียกว่าเป็นที่พี่แล้วแหละเราอยู่ตั้งแต่หกโมงเย็นแล้วพี่
เฮ้ยน้องน้องพี่ว่าตู้ พี่พี่ว่าตู้มันแปลกๆละเลี้ยวได้ยินพี่ไหม
เนี่ย เสียงพี่กระตุกจัดเลยแล้วอยู่
ทางนั้นเราต้องพิมพ์คุยกันละอุ้ยอยากดูอีกรอบเลยอ่ะเฮ้ยเฮ้ย
นะครับเอ้าเขา
พี่เปาน้องดูดวงอยู่นะคะ <coughs> เฮ้ย
อะไรนะ
แม่นมาก พี่เปาแม่นแบบแม่นมาก
ตรงไหนตรงไหนตรงไหน
เนี่ยตรงเนี้ยพี่ตู้ที่หยินดูอยู่แม่นมาก
จริงเหรอเดี๋ยวขอดูบ้าง
จริงๆพี่
กดเลยเหรอ
ใช่ครับสามพัน
ต้องดูอะไรอ่ะ Love and Relationship แล้วกันนะ
ใช่ครับ
เดี๋ยวขอดูแป๊บนึงครับกดชูดได้เลย
มีโลกส่วนตัวสูงไม่ค่อยสนใจในเรื่องความรักอยากสนุกกับการใช้ชีวิตแบบสดๆหรือถ้าอยากมีคนรู้ใจก็จะคุยแก้เหงาหรือคุยเรื่อยๆไปก่อนไม่รีบร้อนที่จะคบหากับใครถ้าอีกฝ่ายสามารถยอมรับสถานะแบบนี้ได้ก็ไม่มีปัญหา
คนโสดมีเกณฑ์จะได้พบรักเสียทีอาจเป็นคนใหม่ๆหรืออาจจะเป็นคนใกล้ตัว
แต่ถ้าอีกฝ่ายต้องการความชัดเจนเราอาจเลือกที่จะปล่อยมือหรือทิ้งคนที่ดูการทางอันนี้ไม่ตรงไม่ตรงอันนี้ไม่แม่นละ
ที่เพิ่งเคยเจอครั้งแรกที่แลนชมพูแล้วเขาเหม่อลเพื่อนสุดท้ายออกมาแล้วรถบัสเขาก็ไปเบิกมอมอเตอร์ไซค์สามล้อขึ้นมาเจอกันไปแลนด์เขียวนี่อาจจะเป็นเนื้อคู่ของคุณก็ได้ดังนั้นรักษาเขาไว้ดีๆ
อันนี้ไม่แม่น อันนี้ไม่แม่น สองใบแรกแม่นมาก ฮะ โอ้โหเอาดีๆ
เอ้ยมันตรงจังวะเออ
เขาเขาได้บอกไหมพี่ว่าว่าเนื้อคู่ใส่เสื้อสีอะไรคะพี่เปา
หืมเขาไม่ได้บอกเขาบอกแค่นี้เขาบอกแค่นี้ครับ
เขาไพ่ได้บอกไหมคะ อ๋อนึกว่าแบบใส่เสื้อสีขาวใส่ถุงเท้าไม่ใส่รองเท้า
โอ้ยแม่นเกิน
ผมออก จริงหยินว่าหยินว่าอันนี้น่าจะใช่นะพี่
แม่นไปครับแม่นไปครับคุณดูยังครับอันนี้
ยังยังเลยครับ
เดี๋ยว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 หยินดูให้อีกใบหนึ่งแล้วเดี๋ยวหยินอ่านให้ฟังนะคะเนื้อคู่ของพี่เปา
ดูแล้วครับดูแล้วครับดูแล้ว
I have ซี พี ยู นั้นใส่เสื้อสีขาวไม่ได้ใส่รองเท้าใส่ถุงเท้ากระเป๋าสีขาวผมออกสีบอลบอลชมพูนิดนิดหน้าสี่สิบใส่แว่นสีขาวกำลังถือโทรศัพท์อยู่ค่ะพี่ไพ่ไพ่มันบอกแบบนี้อะค่ะพี่เปา
อุ้ยดูดวงวัดไหนไอ้ดูดวงอันไหนเนี่ยมันตรงอย่างนี้เนี่ย
แม่นมากครับ
เป๊ะ
เป๊ะ
จะได้ยิน
คะ
เขามีแฟนแล้ว
โอ้โหจบ
จบ
ลุงสรุปป๊ามาเลี้ยงหนู
อันนี้อินที่เคยเป็นตำรวจ ใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับ
แล้วนะ